สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆไปปลูกผักกันค่ะ และวันนี้ครูเล็กก็มีผู้ช่วยตัวเล็กๆ มาช่วยในการปลูกผักของเราด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ และเริ่มทำการปลูกผักกันเลยค่ะ ผู้ช่วยปลูกผักแนะนำตัวเองค่ะ
ดีค่ะ
หนูชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องออแกนค่ะ
วันนี้หนูจะทำอะไรคะ
หนูจะทำ
หนูจะไปปลูกอะไรคะลูก
หนูจะปลูกหนูจะปลูกเหล้าค่ะ
หนูจะปลูกอะไรนะคะ
หนูจะปลูกเหล้าค่ะ
อ๋อหนูจะปลูกหญ้าเหรอคะ
ค่ะ
อ่าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีช้อนปลูก ส้อมพรวน แล้วก็เมล็ดผักค่ะ รวมถึงกระถาง ดิน แล้วก็น้ำด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกผักเราต้องมาเตรียมดินก่อนนะคะเด็กๆ แกนกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังปลูกหญ้าอยู่ค่ะ
โอ้กำลังปลูกหญ้าอยู่ค่ะ โอเคค่ะ น้องแกนกำลังพรวนดินอยู่นะคะ ก่อนที่จะปลูกผักนั้นเราต้องเตรียมดินก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปโรยเมล็ดผักค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องออร์แกนกำลังโรยเมล็ดผักลงไปในดินที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ น้องออร์แกนก็โรยรอบๆกระถางเลยค่ะ ต่อไปใช้ดินกลบเมล็ดผักค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องออร์แกนกำลังตักดินกลบเมล็ดผักนะคะ ที่ปลูกไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาดินกลบเลย เวลาที่เรารดน้ำนะคะ เมล็ดผักอาจจะกระเด็นออกจากนอกกระถางของเราค่ะ ต่อไปรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆจะต้องรดน้ำด้วยค่ะ ตอนนี้น้องออร์แกนกำลังรดน้ำผักที่เราโรยเมล็ดลงไปเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆต้องล้างมือ และล้างอุปกรณ์ให้สะอาดทุกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ